อ๋อชุดเดียวน่าจะตายนะไอ้ตัวเนี้ย โอเคครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Doyser Channel นะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ดอยนะครับครับวันนี้อยู่กับการเล่น skin ใหม่ของ Tulen นะครับ Dawning Fire นะฮะ มันมาในรูปแบบการขายนะครับ 890 คูปองนะครับ หรืออยากได้ครบเซตนะครับ มีแบบ 990 เหมือนกัน แต่ว่าวันนี้ดอยก็จะมาสุ่มกันแบบ 9 คูปองกันให้ดูว่ามันจะได้กี่คูปองนะ ถ้าเราสุ่มกันนะครับมารับชมกันเลย ดูโอกาสออก skin ถาวรอยู่ที่ 1.05% ครับฮีโร่หรือ skin แสดงว่าซ้ำได้ ถ้าซ้ำก็แสดงว่า 1% เนี้ยมีโอกาสจะเป็น Tulen ด้วย ก็ให้เฉลี่ยแล้วกันโอกาสน่าจะประมาณ 0.5% 0.5% ก็กี่กล่องได้ 200 กล่องวะ ถ้าตามค่าเฉลี่ย มีโปรไฟล์ มีไม่มีท่าเต้นด้วย <laughs> โอเคป่ะ 10 กล่อง เอ้ย 20 กล่องแล้วกัน จะได้เร็วๆหน่อย 20 กล่องแรกครับ หายใจเข้าลึกๆ หายใจเบาๆ แล้วช่วยไก่กด ภาพแหลกนะ ไม่แหลก ไม่แหลกเลย ไม่แหลกต้องกดแล้ว ถ้าแหลกแหลกหน่อยคือใช่นะครับ 20 กล่องต่อมาครับปุ๊บ ฮึดฮึดฮึดไม่แหลกไม่แหลกเลย ไม่แหลกอีกแล้ว นี่มันคอนเทนต์เผาตังค์หรือเปล่านะ180ไป3รอบแล้วประมาณ6เกือบ600ละ500กว่า คือตอนนี้จะซื้อธรรมดาแล้วถูกกว่าละ skin มันจะแพงไม่แพงก็อยู่ที่ตอนนี้ กดแล้วงุนหงิดเฮ้ยทำไมเราได้59เพชรอะทำไมเพชรมันแยกมาอย่างเงี้ยกูได้ฮีโร่มาเนี่ย เอ้ยได้กรอบโปรไฟล์มาแล้ว หมดแล้ว1,100 1,500แล้ว โอ้ช่วงนี้ดวงตกนะ กูได้โปรไฟล์2อันเอามาทำอะไร เฮ้ยนี่กูได้59เพชรอีกแล้วชัวร์เลยกูได้ฮีโร่ซ้ำชัวร์ชัวร์แม่งฮีโร่ซ้ำชัวร์ชัวร์มันปกติเพชรมันจะไม่แยกกัน นี่เพชรมันจะเป็นรวมแบบ10กับ20เมื่อกี้เราได้ฮีโร่แล้วได้ฮีโร่มา2ตัวเนี่ย โอเคโอเคเลยนะโอเคเลย โอเคกูไปซื้อแล้วก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวได้เติมไป นี่นะครับถ้าทุกคนรู้วิธีการเล่นอันเมื่อกี้นะกดปุ่มนี้นะครับ990แล้วมันจะจบนะครับมันจะจบมันเราได้ทุกอย่างเลย นะครับ แต่ดอยจะฟันฝ่านะ ลูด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  เนี่ยได้59อีกแล้วเมื่อกี้ กูชัวร์เกี้ยชัวร์ 20ไม่สวย21ก็ได้ เนี่ย59มาอีกแล้วเนี่ย59ฮัลโหล มีคนบอก27อ่ะเชื่อตอนนี้ความเชื่ออะไรก็เอาหมดอ่ะ ไม่ช่วยนะจริง อะไรวะเนี่ยนี่กูทำอะไรอยู่เนี่ย ไปรอบนี้กูยอมก็ได้มึงเหนียวมากกูได้ฮีโร่มาประมาณ4ตัว 5-6 ตัวได้ละ กูกดปุ่มนี้แล้วมันจบโอเคจบ อุ้ยสุ่มไม่ได้แล้วมันหลุดออกมาแล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้วได้แล้วได้ที่ประมาณ 4,000 นี่แหละ ว้าวสวยมากเลยครับสวยมาก skin นี้เนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้ได้เห็นดอยสุ่มแล้วดอยสุ่มเร็วมากเลย โอ้กดรูดไปเมื่อกี้รูดไปเท่าไหร่วะ9คูปองก็รูดไป990 110 110กล่องเองเมื่อกี้รูดเร็วมากดูไม่ทันนะดิ <laughs> นี่เลย14ปอง เศร้าโอเคปะเดี๋ยวไปดูการรีวิวกันเลยดีกว่านะฮะ มาครับมาสู่การรีวิวกันต่อนะสับ skin Tulen นะครับ อันละ 3,000 ตัวนี้ กินอย่างแพงไม่แดงได้ไง เค็มด้วยดูจากสภาพแล้ว <laughs> ผม FC
No matter how many there are,
ผม FC อ่ะ
I will burn them all.
ดูท่าตีนี่ปล่อยกระสุน จุ๊บนี่ปลาคลื่นไปแต่คลื่นดูไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เวลามี stack ก็จะมีเป็นเหมือนไฟขึ้นที่กงล้อกิจกรรมนั่นไม่ใช่
I yearn for the taste of defeat. Lightning flame!
ฟาร์มไปฮะ ต้นเกมก็ชิวๆไปกัน
Swanee, your hesitation will be your Retreat! Lightning flame!
เอาวะ ซูแมน Solo ไอริ
Precognition.
เป็นภาพที่ประหลาดตาจริง
I'll tolerate it. Beware of the brush! Lightning flame! On the hunt! What is mortal peril to me?
เกิดเฮ้ยนาคอส
On the hunt!
ไม่ทัน
Dragon and Slayer
โอเคขอบคุณที่ช่วยฟาร์มไอริ
Dragon has been defeated. By unfathomable power! Slayer has been defeated. Lightning flame!
เดี๋ยว
Pay attention to Dragon Lane. เหม็นเว้ยเหม็นเหม็นความรัก
โอ้โห
อิจฉาโว้ย
โอ้โห มันทุกสวยไปหน่อยปะ
You have been defeated.
แล้วโอมาเราปั่นแล้วเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลยวะ
Respawn.
ไม่ตัน ตามซ่อมไปก่อนนะครับตอนนี้ เกมตามอีสปอร์ตอีกแล้ว
What is mortal peril to me? Upon the air!
เอ๊ะฟ้าคือไม่ได้แล้ว ดีจริงๆรู้สึกฟิน แก๊กตัวนี้มันได้ดูดยาวๆตลอดเลยวะ
Enemy ultimate. An ally has been defeated.
สวยทอน ไหลหน่อย ไหลกว่านี้
An enemy has been defeated. Shut down.
โดนโอเคสวยงาม
Nice assist.
โอเค
An ally has been defeated.
เป็นไฟที่ ยากลำบากสำหรับตูเลนคุงแต่ก็ผ่านมาได้
Double kill.
เดชบุญที่เราได้นาคอสมาก่อนไม่งั้นไม่มีฟ้าใช้งาน เนี่ยตูเลนนี่เหมือนนาคอสอยู่นะ หนึ่งนะโดนเวทไปเนี่ยไอ้เชี่ยมันเวทเรา นาคอส นายจะเอาเราอย่างนี้ใช่ไหมนาคอส เอาเวทคืน
On the hunt. Yes.
Ultimate is not ready.
เอาชิบหาย
Upon the edge.
โอ้ โหมังกร ตีธรรมดาลาช็อต
Onslaught.
อู้นิดนึง เมื่อกี้ skill ไม่โดนนาคอสเลยวะ
Shut down.
ว่าวยับเลย ถ้า skill โดนเยอะๆหน่อยน่าจะได้ เรียบร้อยไม่มีเพื่อนมาขวาง
You have defeated an enemy.
Hang on, I'm on my way.
เรียบร้อยสอง
Kill.
อยากจะยิงสัก3ทีแต่มันได้แค่นี้
Ultimate.
My unfathomable power!
มาแล้ว ใส่มาเลยใส่มาเลย
An ally has been defeated.
ยัง ไม่ใกล้เคียงจะตายเลย โอ้โหมันเหนียวไปมุ้ยเอามันออกกันเวชิ้นแรก เพราะว่าเหนียวไปหรือเปล่า
No matter how many there are,
Your team has destroyed a tower.
I will burn them all.
Dragon and Slayer have evolved.
คือแนวทางการเล่นตัวเลนไม่มีอะไรมากนะครับ ลัดให้ได้ครับหาจังหวะลัดให้ได้ คอมโบมาตรฐานมันเลยคือโดดไป กด skill หนึ่งแล้ว ulti แล้วก็ให้โดน passive
How tolerant.
ส่วนใหญ่ก็ตายนะครับส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นตัวบางๆ แล้วก็พยายามเก็บ stack ไว้ระหว่างทาง
An enemy has been defeated.
ผมไม่โดน แต่จริงอะไรไม่ออกก็โดนก่อนตีเฉยๆก็ได้นะ
On the air!
มันแรงมากๆแล้ว ulti เรา เอากำหูฟังแบบหมดสักครู่ ขอซ่อมเสียงกันนะฮะ โอเค ย่อเป็นเจาะเวทนะสตาฟนะครับเผื่อมีคนออก โอ้โห โอเค
Ultimate. Double kill.
ทำไมมันเจ็บจังวะนะ
On the hunt!
An ally has been defeated.
อุ้ยเฮ้ยตายเลยเหรอโดนอะไรตายอ่ะ
Only getting
เฮ้ยเมื่อกี้มันเลือดเกือบครึ่งหลอดเลยปะ
Enlightened flame!
น่าจะโดนแบบซูเปอร์พลังเรานะชุดเดียว ลงไปจุ่มพื้น
Rally!
ไปแล้วปิดนาคอส
Few are worthy of the gift of precognition.
ลาก่อนนาคอสปุ้ง
Dominating.
You want to seize Kunlun?
ยิงไปเลย โอ้โห 1,500 เลยครับ
Onslaught.
สวย ทอนไหลไปแล้ว
An enemy has been defeated.
เกินตีตอน late game มัน cooldown แบบ15 วิอะไรเงี้ย
Your tower has been destroyed. Your team has destroyed a tower.
มองไม่เห็น
Your team has destroyed a tower.
ชุดเดียวน่าจะตายนะไอ้ลูเมีย
Annihilation!
อ้าวไม่ตายโดนบูมติ๊กตายเนี่ย ถ้าตายมันต้อง reset อันนี้เมื่อกี้มันโดนบูมติ๊กตายแต่ก็ตายเหมือนกัน
Destroyed a tower.
<laughs> โอ้เชี่ยมันยิงเราโดนนะ ตาไวไปไหม ยิงอยากใส่ดูเลือดมากกว่านี้หน่อยนะรีเลือดไม่ค่อยขึ้นนะ คือตัวเลนมีปัญหาเดียวอะมันคือมันฟาร์มแล้วมันแบบเสียเลือดเยอะนะมันฟาร์มช้าไงต้นเกม เวลาแบบไปไหนมาไหนซึ่ง build ที่ดอยเล่นอ่ะไม่ค่อยมีเวทแวมไพร์นะครับ ถ้าเราเล่นออกเรียนเบสซิ่งอ่ะมันจะแบบว่า damage มันจะ drop มาต้นเกมจังหวะจะทำ damage อะไรเงี้ยมันก็จะแบบ มันจะทำท่าแบบโป๊กๆแรงๆไม่ค่อยได้อ่ะ เพราะมันจะแบบว่า damage ไม่พอนะครับอาจจะ heal ได้เยอะก็จริงไฟได้นานนะครับแต่ว่า เรื่องของความรุนแรงมันทำยากกว่า
Dark Slayer has been defeated.
My unfathomable.
Beware of the brush. Keep an eye on Abyssal Dragon.
ตายโอ้โหไม่มีคนมาบัง โอ้โห เกือบตุย มีคนโดดออกมาบังได้ไงวะเมื่อกี้ แข็งไหม
An enemy has
ไอรีมันโดดมาขวางพอดีงั้น เอลสูได้กลับบ้านเก่าไปแล้วนะ
defeated.
I will burn them all.
Your team has destroyed a tower.
Ultimate is not ready.
Dominating.
มีคนตีเล่นละ มันตีได้ทีละ30 เปอร์
Your team has destroyed
ยังไงสตรีมเมอร์3ทาง ไอริไม่ตายด้วย
Enlightened flame! Upon the air!
Hang on, I'm on my way.
Reset
Ultimate.
Guess what I got for you? Upon the air!
จะตายแล้ว
Net
อันนี้คือเรากดดันหน้าป้อมไม่จบสักทีใช่ไหมเนี่ย จบเลยไหม เพื่อนเอาทำ จะทำอะไรก็ทำสักอย่าง จบไปเพื่อนแท็ก
Legendary.
Double kill.
I'm only getting warm.
Triple kill.
ไม่มีมานานแล้ว
Shut down.
โอ้สภาพกู เราจะ pentakill ยังไง
An ally has been defeated.
Enlightened flame! Face your doom!
เฮ้ย
Your team has destroyed a tower.
ไม่ตายได้ไงอะ แก๊กรอดได้ไงอะ กูจบแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย
Victory!
40% ไป คือถ้าเปิดตัว แบบเวอร์มากถ้าวาร์ปเวอร์แต่
Nothing shall escape.
skill ในเกมไม่ได้อลังการเท่าไหร่นะ <laughs> ถ้าเปิดตัวนี้คือให้เต็ม10เลยประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ครับก็เป็นไงบ้างครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของตูเลนนะครับ Dawning Fire นะ skin นี้ คือจริงๆราคามันไม่แพงมากนะราคามันแค่990คูปองนะแต่วันนี้ดอยสุ่มไปทั้งหมดประมาณ 3,500 นะคือดอยสุ่มจนไม่ไหวแล้วดอยกดซื้อเลยนะครับมันแพงเกินนะมันมีฮีโร่อยู่ข้างในด้วยมันเลยทำให้สุ่มยากนะ skin รอบนี้นะครับสำหรับตูเลนใน meta เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากนะแทบเรียกว่าจะแบบว่า ถ้าตาไหนเนี่ยที่คนเขาไม่ค่อยแบนกันใน rank สูงๆเนี่ยโดนหยิบมาเล่นหมดแล้วส่วนใหญ่เป็นตัวเลนป่าบ้างนะครับนานๆจะเจอตัวเลนกลางที่ส่วนใหญ่ดอยว่าตัวเลนป่าค่อนข้างเก่งมากนะเนื่องจากมันมีความสามารถในการปิดสกอร์สูงนะครับแบบแค่แบบศัตรูเลือดครึ่งหลอดเนี่ยเดินมากดแบบถ้า2 1 ulti ก็ตายเลยอะไรเงี้ยมันก็แบบปิด job ง่ายๆนะแบบเพื่อนช่วยก็ยากนะครับแบบบางครั้งแบบ offlane เนี้ยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยมันก็โดนตูเลนแบบไปเรียกไปกระทืบรัวๆได้ไปแบบปั๊มรัวๆได้อะไรเงี้ยดอยว่าก็เป็นตัวที่เก่งมากๆใน meta ตัวหนึ่งนะสำหรับตูเลนนะมันจ่าย damage ง่ายเวลามันมี passive อะไรเงี้ยใครโดดมาชนมันก็โดน passive ต่อเลือดตลอดนะค่อนข้างจะแรงมากนะครับแล้วก็แบบว่า Solo ได้ mage carry สบายๆแล้วอาจจะแบบไม่ค่อยชอบแทงก็จริงแต่ว่ามันมี ulti ที่สามารถยิงแทงล้มได้เพราะว่ายิ่งศัตรูเลือดน้อย ulti ก็ยิ่งแรงนะครับเพราะงั้นแทงก็ไม่ได้อึดซับตัวเลนเท่าไหร่นะถ้าเกิดในจังหวะที่มันเกิดหรือ snowball นะครับประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการรีวิวนะครับครับก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะฮะส่วนจะมีคลิปอะไรต่างนั้นก็ฝากตามด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆมีคำถามสงสัยอะไรก็มาสอบถามได้นะครับดอยสตรีมทุกวันนะบน Facebook นะครับวันนี้แค่นี้แล้วครับสวัสดีครับแล้วเจอกัน